โอเค งั้นสามสองหนึ่งเริ่มเลยครับ
เวลาเอาไปต่างประเทศไปต่างประเทศ
เครื่องบิน กระเป๋าเดินทาง เออ
วหนึ่งเรียกวสอง
วอ
ภาษาสุภาพ
ที่ วอภาษาไทยโทรโข่ง
ที่ไว้ฟังเพลงเขาเรียกว่าอะไร
หูฟัง
ถนนที่อยู่ตรงราชดำเนินอ่ะ
วิทยุ วิทยุสื่อสาร เออ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้ากรุงเทพมหานคร
เอากรุงเทพออก
รถไฟฟ้ามหานคร เออ โอ้ย
เอาไว้ถ่ายหนัง
กล้อง กล้องถ่ายหนัง
ถ่ายอะไร
กล้อง
เคลื่อนไหวภาพเคลื่อนไหว
กล้องวิดีโอ หูฟัง หูฟังไร้สาย
ไขเข้าบ้าน
ไขควง กุญแจ กุญแจบ้าน เออ แว่นตากันแดด
iPad iPad iPad
iPad
ไม่ใช่ เรียกอะไร
แท็บเล็ต
เออ
แหมช่วยใบ้สิข้างหน้ามันมีช่วยใบ้อยู่เลยอะ อะไรอะไร
ได้แล้ว
โอ้ชนะแล้วล่ะสิ